เอาละครับเด็กๆตอนนี้แม่เอพี่ชอนน้องอิเลกำลังกินข้าวกันอยู่นะพ่อโอ๊ตก็เลยเดินแอบออกมาดูว่ามีอะไรเล่นบ้างโอ้ยมีเครื่องเล่นอันเนี้ย เหมือนม้าหมุนเลยนะแต่เด็กๆดูดีๆนะว่ามันตีลังกาอยู่เห็นปะ มันไม่ได้ตีลังกาได้อย่างเดียวมันเอียงได้ด้วยนะ เดี๋ยวพ่อโอ๊ตจะลองไปเล่นดู มีพ่อโอ๊ตคนเดียวเด็กๆเขาไม่กล้าเล่น อาจจะอันตรายเกินไปนะเดี๋ยวมาลองดูกันครับว่ามันจะสนุกแค่ไหนน่ากลัวหรือเปล่านะดูดิโอ้ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เครื่องเล่นแล้วนะที่เราเห็นเมื่อกี้หมุนๆน่ะ ตอนนี้กำลังรอคนมาเล่นให้เต็มก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันสนุกและมันขนาดไหนนะ เอาละครับตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มหมุนแล้วนะครับตอนนี้ มันเป็นเครื่องเล่นที่หมุนค่อนข้างจะเร็วมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเร็วขนาดไหนแล้วผมจะถือจับถ่ายได้ไหมนะ นี่นะครับตอนนี้เริ่มไปแล้วนะมันจะเวียนหัวนิดนึงมันเล่นเครื่องเล่นชนิดนี้ เอาละครับเริ่มมันจะมีตะแคงมีตีลังกาด้วยนะเริ่มเร็วแล้วนะครับไป แล้วเริ่มไปแล้ว ตอนนี้หลายๆคนก็กรี๊ดร้องแล้วนะ <laughs> ว้าว ว้าวมันมากเลยอ่ะ เอามาดูหน้ากันหน่อย สุดยอดอ่ะ หลายรอบด้วยอ่ะ เอาแล้วครับเริ่มเบรกแล้วนะตอนนี้สบายสบาย โอเค เอาละครับเด็กๆตอนนี้ก็กินกันอิ่มเรียบร้อยนะเมื่อกี้พ่อโอ๊ตหนีไปเที่ยวเครื่องเล่นนะหวังว่าเด็กๆคงจะชอบนะครับเก็บภาพมาฝากตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่ ใช่แล้วอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เอาถึงทางเข้าแล้วครับเด็กๆไปเลย นี่เดี๋ยวเราจะต้องสแกน QR code จากตรงนี้นะจากตรงนี้ของเรานะเข้าไป ตอนนี้นะครับเราเดินเข้ามาถึงใน waterworld แล้วนะของสวนสยามนะคนก็เยอะมากแล้วนี่มีนี่ด้วยโอ้โหสไลเดอร์อันใหญ่ๆนะแต่เรายังไม่เจอสไลเดอร์ในตำนานของเขานะสไลเดอร์7สีเดี๋ยวเราจะเดินไปอีกนิดเดียวเดี๋ยวเราก็จะเจอแล้วสไลเดอร์7สีอยู่ไหนนะครับ ยินทอนพร้อมเล่นน้ำยังไงเราอะพร้อมแล้วใช่ไหมนี่น้องอิเลเมื่อกี้ที่เขาไปเลือกนะห่วงยางได้ออกมาแล้วโอ้โห ลายน่ารักเลยลายเกโก้ ไหนเอ่ยโอ้โหนั่นไงเจอแล้วสไลเดอร์ในตำนานสไลเดอร์ สายรุ้ง <laughs> นี่คนเขาก็มาเหมือนมาทะเลกันจริงๆเลยนะ สมกับชื่อทะเลกรุงเทพจริงๆ นี่อิเลเต็มพร้อมบอกว่าอยากกระโดดน้ำแล้วครับ ร้อนมาก <laughs> สำหรับเพื่อนๆนะครับเด็กๆที่จะมาเที่ยวสวนสยามนะเอาชุดว่ายน้ำมาไม่รู้ไว้ไหนเป็นแบบนี้นะครับในสวนสยามจะมีล็อกเกอร์แบบนี้ให้เช่านะครับ ครั้งละ60 บาทนะครับมัดจำอีก100นะแล้วเราก็จะเก็บของไว้ปลอดภัยได้เลยในนี้ เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พี่ชอนก็ชุดเรียบร้อย อินเลก็เรียบร้อยมีห่วงยางด้วย เดี๋ยวเราจะไปเล่นทะเลกรุงเทพกันนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศสวนสยามนะครับ ปี 2024 บรรยากาศก็ยังน่าเล่นอยู่นะ ยังร่มรื่นอยู่ โอ้คนเยอะแยะเลยอ่ะ อินเลลงเลยเปล่า พี่ชอนใส่แว่นรอแล้วว่ะพร้อมที่จะลุยแล้วพี่ชอนอ่ะ เอาละครับ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เด็กๆจะต้องลงน้ำนะ เอ้าทำไมถึงหยุดแล้ว ลงมาเลยอิเลอิชอน เอานะครับ ตอนนี้เตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวเขาจะชวนเต้นแล้ว ตอนนี้ทุกคนกำลังสนุกสนานกันใหญ่ อ้าวมาดูนี่ โอ้ยเป็นยังไงบ้างโอ้โหดำน้ำโชว์หน่อยสิครับ โอ้ย อ้าวเดี๋ยวมาดูแม่เอบ้าง โอ้โหแม่เอเต้นใหญ่แล้ว เต้นแรงเต้นกานะครับตอนนี้ <laughs> นี่เดี๋ยวพ่อโอ๊ตถ่ายภาพบรรยากาศสระว่ายน้ำทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ที่สวนสยามนะดูนี่ โอ้โห โอ้โห สุดยอดอ่ะ เด็กๆมาเร็ว เร็วมาเร็ว ว้าย นี่เรามาเล่นโซนนี้กันดีกว่าครับ มีสีสันด้วยมีน้ำตกด้วย ระวังสะดุดนะครับ ตอนนี้กำลังจะว่ายน้ำเพื่อไปวางไข่นะครับ <laughs> ว้า ไปอีเล่ขึ้นเลย แม่เอก็เหมือนอยากจะเล่นด้วยนะแต่เขาไว้ให้เด็กเล่นนะผู้ใหญ่อย่างเราเล่นไม่ได้ เราต้องมาแอบดูอย่างเดียว เอ้าอีเล่มา ลงมาเลย ว้ายไหลมาแล้ว กระเด็นเลยอ่ะ อีเลขึ้นได้เหรอไม่ลื่นเหรอ ไม่ลื่นเหรอ ไม่ลื่นเหรอ อ้าวมาดูพี่ช้อนไหลลงมาเลยดำมาเลยว้าย <laughs> มีใส่ลุงด้วยเห็นเปล่า เดี๋ยวให้แม่ลองเข้าไปดูซิว่าน้ำมันหล่นลงมามันแรงไหมผมจะเปียกเลยนะเข้าไปรอบเนี้ยเอ้า1 2 3เข้าไปแล้วโหมีใส่ลุงด้วยอ่ะ เป็นภาพที่สวยนะโอ้โหพี่จอนกล้าเข้าไปเปล่า และตอนนี้เขาได้ฝึกวิชามากว่า100 ปีนะครับผมกำลังใช้วิชาหมูเพื่อที่จะว่ายน้ำออกมาจากน้ำตกว่ายออกมาเลย สุดยอดเลย น้ำตกเจ๋งมากอ่ะที่เนี้ยขอบอก ตอนนี้เราเปลี่ยนสระใหม่แล้วนะ ย้ายจากทะเลเทียมมาลงสระน้ำวนมั่งแล้วนะ ไปเลยครับเด็กๆดูด้วยนะว่าลึกหรือเปล่า ตอนนี้น้องอิเลลงมาแล้วนะ ลองงงงิงงงงิงงงงิงเลยกลัวหรือเปล่าเนี่ย โดนปลาฉลามอินชอนนะครับ ไล่งับอยู่ข้างหลังนี่ดำน้ำอยู่ข้างหลัง ว้าวมาแล้วมาแล้ว ปลาฉลามอินชอน ปลาฉลามอินชอน โอ้โหปลาฉลามอินชอน อิเลระวังนะว้ายมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวจริงๆหรือเปล่าเนี่ยกลัวจริงๆหรือเปล่า ทำไมเงี้ย กลัวจริงๆหรอโอ้ทาครีมจนหูขาวเลยนะ ตอนนี้นะครับน้องอินเลกำลังเจอปัญหานะครับ เจอฉลามอ้วนนะครับกำลังดำผุดดำว่าย ไล่จับอยู่นะตอนนี้ เจอฉลามอ้วนไล่กัดอยู่เลย ตอนนี้น้องอิเลบอกไม่ไหวแล้วนะโดนฉลามอินชอนกวน บอกขอขึ้นก่อน <laughs> ไปเล่นเครื่องเล่นอื่นบ้าง อยู่น้ำวนน้ำลึกบอกอิเลเสียเปรียบ <laughs> ตรงนี้จะเป็นไซแอมลากูนนะครับ เป็นพื้นที่ของ waterworld ของสวนสยามนะโอ้ตรงนี้สวยอะ ตรงนี้ได้เลยเหมาะสำหรับเด็กๆเลยนะ นี่อยากขึ้นไปข้างบนไหมน้องอิเลไปเลยอิเลไปเลยลูก ระวังน้ำนะ ไปเลยขึ้นมิกขึ้นมิก อิเล ระวังนะ อิเลระวังนะไปเลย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 โอ้ยคนเยอะ ไปตรงนี้ก่อนปะรวด ว้าว ฝนตกหรือเปล่า ฝนตกหรือเปล่า ระวังลื่นนะ ไปไหนต่อไปไหนต่อ โอ้ยตรงนี้มีลูกบอลปั่นๆด้วยอีเล่มาดูตรงนี้สิ นี่ไงมีน้ำพุด้วยอุ้ยอีเล่มีที่ปั่นๆอย่างนี้ด้วยอ่ะ อยากเล่นแบบไม่ต้องหรอกเอ้าไปด้วยสิไปด้วย ว้าว เดี๋ยวมาดูพี่สอนกัน ตอนลงมาจะเป็นไง มาแล้วโอ้โห ไหลไม่แรงเลย ไหลไม่แรงเลยอ่ะมันเตี้ยไปใช่ไหม นี่ไปเล่นข้างบนกันดีกว่า เดี๋ยวพ่อไปขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อโอ๊ตพาเด็กๆขึ้นไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเด็กๆไม่ตามขึ้นมา พี่อินชอนโอ้โหนึกว่าจะหาใครไม่เจอซะแล้วไปสิปะขึ้นไปเลยอย่ายอมแพ้ อยู่ในนี้ล่ะ ลองไปดูข้างในนี้ไหมว่ามีอะไรบ้างพี่อินชอน ในเนี้ย โอ้ในนี้มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันมีแต่น้ำหยดเต็มไปหมดเลยพี่อินชอน โอ้ดูอันนี้ดิเฮ้ยอันนี้พ่อชอบมากเลยอ่ะใครเป็นคนวางอ่ะ คือแบบอย่างเจ๋งอ่ะอินชอนดูดิ อินชอนดูดินี่มันอะไรอ่ะทำไมมันหมุนอย่างนั้นล่ะเฮ้ยสุดยอดอ่ะ เป็นหลักการวิทยาศาสตร์ที่สุดยอดมากเลยนะ น้ำไม่เต็มแก้วเลยโอ้โห นี่ข้างบนยังมีสไลเดอร์สีส้มอีกนะอันใหญ่เรายังไม่ได้ขึ้นไป test เลยพี่อินชอนไป test กันดีกว่าปะ เอาไปเลยครับพี่อินชอนตอนนี้พี่อินชอนจะไปลงสไลเดอร์นะอันเตี้ยๆโอ้โห คือแบบ อุปสรรคน้ำนี่คือมาตลอดจริงๆเลยนะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะตลอดทางคือมายังไงตัวโอ้ย เปียกอีกแล้วอยู่ๆก็เปียก <laughs> อ้าวพี่อินชอนลงไหม ไปเลย ลงเลยเออลงไปพร้อมพ่อนี่แหละไปหนึ่ง อ้าวหนึ่งสองสามไปเลย โอ้ยยาวยาวเฮ้ยเร็วแล้วเร็วแล้วเร็วแล้วว้าว โอ้ สุดยอดเลย ว้าวยิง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  <laughs> เดี๋ยวน้ำเซ็ตใหญ่มันจะร่วงจากข้างบนลงมาข้างล่างพอดี อ้าว อินทอนจะมาแล้ว โอ้ โห แรงแรงแรงใช้ได้ใช้ได้ แรงไหมแรงไหม แรงเนาะโอ้โห วันนี้บอกได้เลยว่าสนุกจริงๆนะ <laughs> ตอนนี้เราเดินมาที่สระเด็กแล้วนะอีกสระหนึ่งนี่เป็นสระเห็ด ใช่ปะ ตอนนี้เราเดินมาถึงสระเห็ดยักษ์แล้วนะที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้หลังจากเล่นลากูนมาแล้วสนุกมากเลยหุยมันมีตรงนี้ด้วยโอ้โห เพิ่งรู้เดี๋ยวเราจะพาเด็กไปเล่นเห็ดกันก่อนนะครับเอาละตอนนี้น้องอิเลไม่สนใจใครแล้ววิ่งไปนู่นละบึ้ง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 โอ้โหไม่เล่นเห็ดก่อนเหรอจะลงสไลเดอร์อย่างเดียวเลยนี่พี่อินชอนก็เอาด้วยไปเลยเร็ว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 ไหลไปแล้ว โอ้โหพี่อินชอนไปครับ โอ้โห บืดไหลไปเลย อ้าวแม่เอไหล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 ลงปะเนี่ยตัวหนัก <laughs> โอเค ตอนนี้พี่อินชอนสะกิดพ่อโอ๊ตแล้วนะ มีอะไรครับพี่อินชอน อ๋ออย่ามาเล่นตรงนี้เดินเดินไปทางซ้ายสิครับเดินไปทางซ้ายก่อน จะเล่นสไลเดอร์ใช่ไหมอ้าวไปเลย อีเล่มา อีเล่ทางนี้ครับ ไปเลยครับ อยากเล่นสไลเดอร์ฝั่งขวาบ้าง จัดให้ไปเลย เอาคนละเลนเลย คนละเลนเลย เอาพี่อินชอนขอไปก่อน 1 2 3วู้ เอาต่อไปอิเล อิเลพอไหม1 2 3ไปแล้วพ่อไปก่อน พ่อไหลดีกว่าอิเลอีก <laughs> เมื่อกี้พ่อโอ๊ตบอกว่าสไลด์ลงมาพอละพี่อินชอนบอกขออีกอันหนึ่งแต่ไม่ใช่อันเดิม ไปอันใหม่ ที่นี่มีสไลเดอร์เยอะมาก มีหลายแบบมีหลายไซส์มีหลายขนาด เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมพี่อินชอนนะ1 2 3ไปเลย โอ้ โห พี่ชอนหนีแล้ว ติดติดติด โอ้โห เอาละครับเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับการเล่นน้ำของเราในรอบนี้ที่สวนสยามในปี 2024 นะ ยังดูทันสมัยและยังน่าเล่นกันอยู่เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะใครดูชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อินชอนและน้องอีเลในการทำคลิปต่อไปนะบ๊ายบาย ไปแล้ว